คลิปนี้ คลิปนี้วิดีโอนี้ เป็นคลิปของผมนะครับ ช่องนักล่าชะเฮ ช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ ช่องนักนักล่าเห็ด Channel นะครับ ครับก่อนอื่น ผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับช่องนักล่าเห็ด Channel นั่นก็คือ กดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กับช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ ก็ฝาก นะครับทุกคนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกคน เฮาถือว่าเฮาเป็นหุ้นส่วนกันนะครับเนาะผมจะพูดอีสานนะครับ เพราะว่าผมพูดไทยไม่แข็งนะครับ พูดไทยไม่เป็นนะครับ พูดไทยไม่แข็งแรงนะครับ เอา อ่าเสียงในฟิล์มนะครับเนาะ เสียงในฟิล์มเอานะครับเนาะ เพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่ง แปลงผักนี่นะครับ เพิ่นปลูกไปแล้ว เดี๋ยวอีกจักมื้อจะแวะไปหา แม่ใหญ่ชมนะครับ จะพาไปหาแม่ใหญ่ชมนะครับ ตอนนี้เฮาถ่ายแปลงนี่สักก่อนนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศด้วยนำนะครับ ช่วงค่ำๆนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้ก็ยาวประมาณ อยู่เกือบ สามสิบเมตรนะครับ แปลงนี้นะครับยาวเกือบสามสิบเมตร แปลงนี้นะครับเพิ่นปลูกมื้ออื่น เดี๋ยว ผมจะมาถ่ายทำให้เบิ่งนะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะปลูกมื้ออื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำให้ชมกันนะครับเพิ่นเตรียมที่ไว้แล้วนะครับ เข้าไปเบิ่ง แปลงงวดก่อนนะครับ ที่ผมถ่ายไว้นะครับ สามสี่แปลงว่ามันจะ ผัก นะครับ ใบบัวบกหรือว่าผักหนอก จะงามส่ำใดนะครับ เข้าไปเบิ่งกันครับ
เปิดเบิ่งยูทูบยังบ่มีแต่แต่บอกว่าทางก่อสิ่งยำปวดปวดเลย
นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ อย่าไปเบิ่งอย่าไปเบิ่งเขาหลาย เบิ่งช่องนักล่าเห็ด Channel ก็พอ นี่นะครับ นี่แปลงเพิ่น มื้อนั้นเพิ่นเก็บแปลงนี่นะครับ เห็นบ่มามื้อนี้ เพิ่นจนปลูกแล้วนะครับนี่ พ่อมิตรเพิ่นปลูกแล้วนะครับพ่อมิตรกับลูกชายเพิ่นกับแฟนเพิ่นนะครับ ปลูกแล้วแล้วแปลงนี้ครับ แปลงนี้ที่ผมถ่ายงวดก่อนนะครับ มันก็สิทิ้งช่วงไว้เกือบเป็นเดือนเป็นเดือนนะครับ ถ้าไปปลูกพร้อมกันมันจะเอาบ่ทันนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาในการปลูกตั้งแต่เป็นเบี้ยขึ้นมา ตอนมาเก็บผลผลิต ประมาณเดือนสองเดือนครึ่งนะครับสองเดือนครึ่ง เพราะว่าเป็นเบี้ยก็เดือนหนึ่งมาปลูกอีกสี่สิบห้ามื้อนะครับ งามบ่พี่น้อง ถ้างามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ให้กับช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ งามอีหลีเลยครับ ผักหนอกปลูกได้ตลอดนะครับ หน้าฝนถ้าปลูกได้แฮ่งมีราคานะครับ ก็เห็นใจเกษตรกรนะครับ ทุกคนนะครับ เพราะว่าปุ๋ยก็ขึ้นราคานะครับ ปุ๋ยแล่นขึ้นว่าแม่นทองคำนะครับ ก็สงสารเพิ่นนะครับ แต่ผักเพิ่นก็งามอีหลีเลยครับ ผักเพิ่นงามอีหลีนะครับ เห็นบ่ อีกบ่กี่มื้อเพิ่นก็จะได้เก็บผลผลิตไปแล้วนะครับ สองแปลงนี่อาจจะเก็บไปพร้อมกันนะครับ อีกสองแปลงก็สิเก็บอีกพร้อมกันนะครับ มันจะทิ้งระยะห่างนะครับ ประมาณเดือนเดือนนะครับ เดือนเว้นเดือนนะครับ ในการเก็บผลผลิตนะครับเนาะ นี่นะครับ นะครับ เกษตรกรเฮาพาลูกพาเมียเฮ็ดนะครับ ปลูกพอได้อยู่ได้กิน หากินแบบบ้านๆนะครับ แบบพอเพียงนะครับ บ่ต้องดิ้นรน เมื่อยก็พักนะครับ <laughs> เมื่อยก็พักนะครับ เฮ็ดอยู่กับบ้านเฮานี่ก็คือกะหล่ำดอกนะครับเนาะ เพิ่นปลูกทุกอย่างนะครับ ปลูกทุกอย่างอีหลีนะครับ อันนี้ดอกมัคคลีนะครับ นี่สวยงามนะครับ เหลืองหุยนะครับ เหลืองงามอลามตานะครับ นี่ เห็นบ่ครับ ดอกมัคคลีเพิ่นว่า นี่นะครับ ผมโมโหดอกอิหยังมัคคลี นี่นะครับ สวยงาม สวยงามสีเหลืองอลามตานะครับ มัคคลีเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเพิ่นรดน้ำใบบัวบกนะครับเนาะ เพิ่นรดจัง เพิ่นรดแบบไหน ไปไปดูกันครับ ครับก็สวัสดีครับ
ไอ้อะไร
นี่ก็คือการรดน้ำนะครับ
อาจารย์
ดูนะครับ นี่ จะใส่หัวบัวนะครับรดน้ำนะครับ นี่ ให้เป็นละอองนะครับ นี่ สวยงามทีเดียวนะครับ
อันคือคือบ่ถ่ายตัวไปเที่ยวเขาเนี่ยนั่นดิ
นะครับ ถ่ายแล้ว
บ่
นี่คือวิธีรดน้ำนะครับ โอ้ยดูเอาครับ ดูดูเริ่มรดน้ำแล้วครับ เย็นมาต้องรดน้ำนะครับ กับช่วงเช้าได้เด็กนะครับต้องรดน้ำนะครับ ผักขาดน้ำเมื่อใดนะครับ ดูนะครับ ฟังทั้งนั้น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับผมรดน้ำเหมือนกัน โอ้ยอยู่ไกลๆเหมือนกันรดน้ำนะครับผม โอ้ยโหครับ เริ่มรดแล้วนะครับ ปลูกก็ต้องรดน้ำนะครับ ถ้าปลูกต้นไม้เราก็ต้องรดน้ำนะครับ ปลูกผักเราก็ต้องรดน้ำดูแลรักษาบำรุงรักษานะครับ เพื่อให้ผลผลิตของเรา ออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับ ในการเราในการเราปลูกนะครับ การเราปลูกนะครับเนาะ สองเดือนครึ่งนะครับ เป็นเบี้ยก็เดือนหนึ่งมาปลูกอีกเดือนครึ่งรวมแล้วเป็น หกสิบเป็นเจ็ดสิบห้าวันนะครับ หกสิบสิบห้าครับเป็นเจ็ดสิบห้าวันนะครับ นี่ก็คือพริกนะครับพริกก็ออกออกหน่วยแล้วนะครับพริก ปลูกได้ทุกอย่างนะครับ ที่ว่างบ่ได้นะครับต้องปลูกนะครับ การปลูกแบบ พ่อหลวงเพิ่นเว้านะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราปลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราบ่ต้องไปซื้อเพิ่นกินนะครับเราปลูก กินพริกนี่กินทั้งสด แล้วก็เก็บทั้งแห้งไปตากแห้งไว้นะครับได้กินนานนะครับ พริกนี่ เราไปซื้อมันก็แพงช่วงหนึ่งพริกก็ขึ้นราคาว่าซั่นนะครับ แพงนะครับ
จักหน่อยเขาก็ได้คนเลยได้นี่ไร เจ้ามาถ่ายตอนน้อยจักหน่อยสิ้นเดือนว่าถ้าสิ้นเดือนดอกข่อยจะได้กดป้าเจ้าเลยนี่ รุ่นจักหน่อยนี่ก็แม่นเลยแหละ
ปลูกแล้วเราก็ต้องใส่ฝุ่นนะครับ ฝุ่น ขี้ไก่นะครับ เอามาจากฟาร์มเพิ่นนะครับ ใส่ทั้งฝุ่นขี้ไก่ใส่ทั้งปุ๋ยนะครับ นี่แหละครับวิธีเกษตรเนาะครับเนาะ เพื่อสิได้เงินเพิ่นอ้าวก็บ่เป็นหยังเฮาก็บ่ต้องดิ้นรนเหนื่อยก็พักแบบผมเว้า ก็พออยู่ได้เลี้ยงครอบครัวได้นะครับ มื้อนี้ถ่ายหลานนะครับหลานชายนะครับนี่ อันนี้แปลงเป็นของหลานชายนะครับ กำลังรดน้ำนะครับ ถ้าหากว่า เพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี เขามาเบิ่งนะครับเขามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ น้ำก็ต้องเจาะเองนะครับ เจาะเป็นน้ำบาดาลขึ้นมาหดนะครับ บ่ได้พักไว้นะครับ เจาะขึ้นมา เอาไดปั๊มขึ้นมาก็รดเลยนะครับบ่ได้พักน้ำไว้นะครับ บ่ได้ฆ่าเชื้อเลยนะครับรดเลย ก็บ่เป็นหยังนะครับน้ำมันเป็นน้ำที่ดีนะครับ ลางหม้องต้องพักไว้ฆ่าเชื้อนะครับ ถ้าซั้นเป็นรดต้นไม้นี่แฮ่งบ่งามนะครับ ค่าน้ำค่าดินได้เบิดนะครับอยู่นี่ดินอุดมสมบูรณ์ดี เอาละครับเนาะผมก็ขอลงคลิปนี้นะครับไปเพียงแต่เท่านี้นะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้านะครับมื้ออื่นเดี๋ยวผมจะพา มาเบิ่งตอนหลานปลูกนะครับมื้อนั้นนั่นถ่ายไว้ บ่ทันสำเร็จนะครับ ก็อยากให้อยากจะถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับมื้ออื่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำนะครับก็ขอขอบคุณ ทุกแรงใจนะครับที่เข้ามากดติดตามในช่องนักล่าเห็ด Channel ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญผมก็ขอขอบคุณพี่โฮนะครับพี่โหระพานะครับเป็นเป็นพี่สาวที่น่ารักนะครับที่คอยแนะนำในการถ่ายคลิป ถ่ายทำให้ผมนะครับ ถึงแม้ว่า พี่โฮจะบ่ได้อยู่เมืองไทยนะครับพี่โฮเพิ่นอยู่ต่างประเทศนะครับ เพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นก็คอยสอนนะครับ ว่าเราต้องพัฒนาช่องของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับแอดมินช่องพี่โฮนะครับ ช่องพี่ช่องพี่แต้วนะครับแต้วอเมริกานะครับ แอดมินน้องแก้วนะครับน้องแก้ว แอดมินมุนมูนนะครับ และที่สำคัญก็คือแอดมินสายลมนะครับ ที่คอยแขวน คลิปให้ช่องนักล่าเห็ดนะครับให้คนติดตามนะครับ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเนาะก็ขอยุติคลิปนี้ลงเพียงแต่เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ